สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่งาน เทศกาลของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดนะครับถนน ข้างที่ว่าการอำเภอปราสาทนะครับนี่เลย มีอะไรครับวันนี้ 9 ธันวาคมวงขุนแผน วันที่ 10 อีสานใต้ 11 มนแคนแก่นคูนครับคุณผู้ชมนี่เลย นี่เลยครับ บรรยากาศ กลางอำเภอเลยนะครับ กลางเมือง อำเภอปราสาทเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่เลยครับ เลยพาไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ อันนี้ EP แรก มีไอ้มนแคนมาวันที่ 11ด้วยพี่น้องเด้อ มนแคนแก่นคูนมาวันที่ 11 นะครับ นี่เลย ของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดอำเภอปราสาทนะครับ คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับ ตอนนี้มันช่วงหัวค่ำอยู่นะครับ
ไหนวันนี้เท่าไหร่9ใครมา
นี่ครับ นี่ คนก็กำลังหลั่งไหลเข้างานนะครับ แต่ว่ากิน นี่ไงหอยทอด เนี่ย มาตามมาครับพี่น้อง ตามมาตามมา เนี่ยจัดงาน โอ้น่าเดินมากเลยครับนี่มาถึงขนมนะครับ อยู่ร้านข้างหลังมีขนมอะ มอไซค์จอดข้างในได้นะครับเนี่ย บรรยากาศในอำเภอนะครับคุณผู้ชม เลยบรรยากาศ เข้ามาก็เห็นเลยครับ บรรยากาศดีๆ <coughs> มีขายกะหรี่พับครับนี่ กะหรี่พับ โอ้ ปลาใส่กรอกไงแต่ครับเนี่ย ชิ้นละ10 บาท เนี่ย ผู้คน ขวักไขว่ครับ เยอะเหมือนกัน มีน้ำลำไย ของกินนะครับ ส่วนใหญ่เป็นของกิน เนี่ยนี่ก็เป็นลูกชิ้น มา เลือกเลยจ้า ครบรสครบรส ภูผาแมลงทอด มีแมลงทอดนะครับ พามาดูแมลงตัวเอฟอันนี้เรียกตัวอะไรครับ
อันนี้ด้วงสาคูค่ะ
โอ้ด้วงอะไรนะ
ด้วงสาคู
ด้วงสาคู
ชิมได้นะพี่
โอ้
ดักแด้
แด้เนาะ
ได้ค่ะ
นี่
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดอันนี้แมงสดิ้ง
ใช่ค่ะ
สแกนจ่ายได้เลยนะ กิน3ตัวอิ่มเลยไหมครับนี่
ชิมดูได้ค่ะ
อันนี้จี้รอจี้รอบาน
ที่รอตัวไง พวกแมงมันข้าวตะกแตนข้าว
ร้านแมงมันก็มีเนาะครับเขาเลี้ยงเอาได้ไหมแมงมัน
ไม่ธรรมชาติค่ะแต่เลี้ยงไม่ได้
ธรรมชาติเนาะครับพี่น้อง แมงมันมาเห็นตั้งแต่น้อยนะ30 บาท
ปีนี้โลแพงแพง
นี่ โลเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนมันออกใหม่ๆอ่ะ600 700
โอ้แมงมันตั๊กแตนอันนี้แหละครับเขาเลี้ยงได้ไหม
อันนี้ปลาตะกร้าธรรมชาตินี่ไม่ใช่ตัวเลี้ยง
ธรรมชาติ
แต่เขาเลี้ยงได้อยู่แต่ตัวเนี้ยจะเป็นธรรมชาติ
นี่แหละครับร้านนี่แหละเขามาเลย20 บาทจานละ20จานละ20พี่น้องเลย นี่ร้านถัดมาก็จะเป็นเลยครับ โอ้อันนี้ขาย ย่างนะครับย่าง หมูนะครับ ย่างก็น่าอร่อยนะครับ เดินพาเดินเข้าไปต่อครับ ปิ้งปิ้งย่างย่างเยอะมากเลยนะครับโอ้นี่ครับอันนี้ ชิ้นละ150 บาท อันนี้20 บาท ไม่แพงมาพามาดู ที่เขากำลังย่าง อันนี้หมูหรือเนื้อครับอันนี้ ไม้เท่าไหร่ครับอันนี้10 บาท โอ้พี่น้อง10 บาท10 บาทเป็นจะซื้อแท้ นี่แหละอยู่ในงานเทศกาลของดีอำเภอปราสาทครับพี่น้อง เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมจะ แวะมาซื้อ อันนี้10 บาทชิ้นละ10 บาท เยอะมาก ของกินนะครับของกินจะเยอะมากเลย นี่ ชิ้นละ10 บาทเนี่ยน้องๆหนูๆมาจองละชิ้นละ10 บาท ครับ โคกวุ้นครับอันนี้โคกวุ้น กี่บาทครับโคกวุ้นเนี่ย30โคกวุ้นนะครับ นี่แหละมาเจอที่อำเภอปราสาทนี่แหละโคกวุ้น อันนี้ก็มียำแซ่บ60 บาทนะครับยำทุกยำเลย โอ้โทษครับ นะครับ ทุกอย่าง60 บาท ทุกอย่าง60 บาทครับ ใส่ถ้วยใส่ถุงได้ นี่แหละครับบรรยากาศ <coughs> อันนี้มาจาก
ไก่ทอดเกาหลีคอนดอกชีสยำแซ่บบางแสนโค้กวุ้นบะจ่างกาลเยาวราชร้อนๆเชิญทางนี้เลยนะครับ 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 ไก่ทอดเกาหลีคอนดอกชีสยำแซ่บบางแสนโค้กวุ้นบะจ่างกาลเยาวราช
นี่ แค่ผมเดินเข้ามา ไม่ถึง100 เมตรนะครับเนี่ยของกิน เยอะมากนะครับคุณผู้ชมเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้เข้าถึงในงานนะครับ โอ้น้ำผลไม้ปั่นแท้ มา ส้มตำปลาเผาก็มีนะครับนี่ เนี่ยครับคนผู้คนก็เดินถือว่าคนเยอะนะครับ อีกร้านหนึ่งขนมสวยๆ ก็ว่ากันไป ขนมเบื้องไทยนะครับวันนี้ขนมเบื้องไทย เขาขาย10 บาท เนี่ยทุกร้านนะมีลูกค้าหมดทุกร้านเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ สแน็คไก่แซ่บ10 บาท ชิ้นละ10 บาท น่ากินมากๆเลยครับ สแน็คไก่แซ่บ ชิ้นละ10 บาทครับคุณผู้ชม ผู้คนก็ออกมาเที่ยวงานนะครับเยอะแยะเลย ก็ถือว่า เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ ของจังหวัดสุรินทร์ นะครับมาดูพี่เขา โอ้เป็นจะแซ่บแต่นี้ นี่พี่เขาหยิบใส่กล่องแล้วครับ เราไปต่อครับ นี่เราเดินเข้ามาประมาณสัก100 เมตรนะครับตอนนี้ โอ้ตรงนี้ ไก่ย่างครับโอ้ เป็นจะแซ่บแต่พี่น้อง โอ้ ไก่ย่างจากไหนครับวันนี้
ไก่ย่างพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกป้าเดินทางมาไกลมากเลยครับ
มาทุกปีครับ
มาทุกปีเนาะครับ
ครับผมมาทุกปี
ปีนี้ขายดีไหมครับ
ดีครับ
ดีเนาะ
ขายไม่ทันเลย
หมดเลยนะครับเกลี้ยงเลยนะครับเนี่ยย่างแทบจะไม่ทัน อยู่ในงาน ของดีอำเภอปราสาทนะครับโอ้
ทำเลยครับ
โอ้สุดยอดเลย
บอกให้กินไม่งั้นไม่ซื้อของเล่นให้อีก คำเดียวเท่านั้น
แดกเองก็ได้
น่ากินมากครับ อันนี้ยังไม่สุดงานนะครับผมเดินเข้ามาประมาณ100 เมตร โอ้โห สุดยอดเลย ขอจบ EP แรกไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าผมจะถ่ายไก่ย่างพิษณุโลกต่อครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม